สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง YouTube เฮียทรตู้ซิ่งศิลภูมิ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่
ที่ไหนครับ
ภูทอกครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับตอนนี้ ทั้งชาวต่างชาติ เยอะแยะครับ คนไทยชาวไทยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ หมอกเยอะ ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูหมอกที่ภูทอกกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ทะเลหมอกเมืองเชียงคานเนี่ยครับ บรรยากาศทั่วไปครับ โอ้ ของแท้เลยมาครับนี่
จ้า
โอ้ เดี๋ยวกลับลงมาก่อนครับจังหวะเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวครับ เยอะแยะครับ ของฝากของขายครับ
ทีมงานเรานะครับ
นี่ก็ทะเลหมอกภูทอกเชียงคาน
ทะเลหมอกนะครับถึงแล้ว
ครับ นี่เราก็ถึงแล้วนะครับ ครับ ครับ นี้เราก็เข้าทางทางเข้าประตูนะครับ ที่จุดขึ้นรถที่จะไปชมทะเลหมอกกันนะครับ ครับ มีของขายเยอะแยะมากเลยนะครับ ครับ เด็กชายมานะ
มาครับ
สองคน นะครับ
ครับ
สองคนนี่
อ๋อสองคนเอาให้เพิ่นคือเก่าละ
อ่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ มีคนต้อนรับสวยมากครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นจุดที่จะขึ้นรถแล้วนะครับ ไปชมทะเลหมอกกันนะครับ ครับ ครับ นี่ครับ
ทางของเฮาพอดีเหรอมั้ง
ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ครับ รถกำลังหมุนลงมาเดี๋ยวครับแป๊บนึงให้รถจอด
ครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ
โย
ครับ
ไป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 
ขึ้นรถครับ ขึ้นรถครับ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ยืน
ได้บ่
ครับ ครับ
อ่า
ครับ
ยืนเอายืนเอาครับแน่บ่
บ่ได้ไหนยื่นบ่ได้ไหนยื่นบ่ได้ไหน
ยับเข้าไปทำไมนะ
รถยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
อ่ะนั่งกันนั่งใกล้แม่ได้บ่
ครับผม
อ่ะลองมือ ตักกันก็ได้อ่ะจงให้ อ่ะนั่งค่ะ
ครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ
อ่าเออเบียดเบียดกันนะ
ขาหาย
อ่ะเสียวไปห่างไว้
อันนี้เราก็จะขึ้นภูทอกกันนะครับ
ไปห่างไว้ก็ได้
นี่ครับบรรยากาศทั่วไปครับ ครับ
โอ้มีแต่รถเมื่อไง
ครับ อืม ดูครับโอ้ยครับ ครับ
สิ่งแท้นะพอก่อน
ครับ ครับ
โอ้ย สุดยอด
ภูทอกครับภูทอก
บ้านเราดีว่าไง
เย้ ครับนี่ก็เรากำลังนั่งรถ ขึ้นทางภูทอกนะครับ
ขึ้นมาอย่างแรงนะจ๊ะ
ครับ บรรยากาศทั่วไปครับวันนี้เรามาดูทะเลหมอกกันครับเออครับ นี่ครับ
ลงมาไว้แท้
เราก็จะได้บรรยากาศตรงนี้นะครับ
ก็บอกไฟไม่หมอกเลย มันจะมีวันนี้ มันเบิดมองนี้ คิดว่าบ่มีหมอกแค่น่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปครับโอ้ ครับ ครับ นี่ครับ พอเราขึ้นไปเราก็จะเสาแหบๆนะครับ
มาเดินชมจะลิ้นดอกแต่แต่คือที่บ่เสาคือคือเมื่อวานหรอกวะ
ครับ เอ่อ สัมภาษณ์หน่อยครับเมื่อคืนการโบกเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนผลประกอบการเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากค่ะ
เออดีมากใช่ไหมครับ
ธุรกิจรุ่งเรือง
โอ้โห
โอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยหุ่น
เออนี่ครับโอ้ยสวยงามมากครับ
สวยสวยงาม
โอ้ โอ้
รถจังไหนไม่แห้ง รถจังไหนไม่แห้งแท้
ส่ง
นั่งแต่แม่เลยลูก
ส่งขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแน่นอน
ขึ้นได้ แต่รถตู้ไม่ไหวแล้ว
สวยงามด้วย
แม่ลูกวางยิ้มเขา
เออ เออ โอ้
คุ้มค่าคุ้มค่า
พนักงานเราเยอะไม่ต้องกลัวครับเราเขียนไว้
แดดจะออกแล้วค่ะตอนนี้ บอกว่ามี
โคตรเมื่อข้างหลังคน
มีอยู่มี
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
หมอกอยู่ข้างล่าง
หมอกมันอยู่ต่างลางครับ เออ เออ
บ้องมาแล้ว
โอ้
โอ้น่าจะขึ้นไปยอดมัน
เออนี่ครับภูทอกครับโอ้
งามมาก
ขอเสียงลาวหน่อยเร็ว
เราโดนจับอยู่ค่ะ
รถจับ รถจังนั้นไม่แห้งเดี๋ยวมึงอ่ะ
โอ้
โอ้โห สวย
เออ
เสียดายแย่
ต้องเหยียบอย่างเดียวเนี่ย
ใครก็คือผู้ทำเบิกแบบนี้แหละ
ขึ้นไปอีกเลย
โอ้โอ้โอ้
ในครึ่งทางแล้ว
เออเนี่ยครับ โอ้
ถนนกระยาดจะใหญ่เนาะ
เออ นี่ครับทางขึ้นภูทอกนะครับโอ้โห เนี่ยครับถ้ารถไม่แรงขึ้นไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ ครับ เนี่ยครับ
รถแรงแซงทางโค้ง
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้โห โอ้
โอ้นั่นไงหมอ
ครับโอ้ โอ้เนี่ยครับ
กองงานอยู่ใส่
โอ้ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ ทางขึ้นภูทอกนะครับ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เชียงคานนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ครับ โอ้โห โอ้ขอเสียงคำว่า โอ้โห
ต้องต่อคิวกันอีกได้เบิ่งก่อนต่อคิวกันลง
โอ้ โอ้โห
ต่อคิวกันลง
ของแท้ต้องมีโอ้โห
โอ้โห
ฮอดแล้วบ่
ถึงแล้วครับ ลงได้ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ เนี่ยครับทะเลหมอกที่ภูทอกครับ อืม สวยงามมากครับ โอ้โห เนี่ยครับ นักท่องเที่ยวเยอะแยะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ
แข่งไงอะไรเข้าส่งอะไร
ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ภูทอกนะครับ เรามาดูทะเลหมอกกันนะครับ แก่งคุดคู้ ครับ
ไปทางไหนกัน
นี่ครับ โอ้โห
ถ่ายถ่ายคนกำลังมา
สวยงามมากครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นทะเลหมอกครับ ไม่เป็นไรครับ สวยงามมากครับ อืม ครับ สุดยอดมากเลยครับ
เรากล้องประมาณอกหนึ่งอะไร
เลหมอกที่คุดคู้
มาเลยครับ
เนี่ยครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกนะครับสยเจ๊เจ๊เจ๊เชื่อป่ะโอ้ยโอ้ยเย่เย่เย่ no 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 โอเค โอ้ โอ้นี่ครับ สวยงามมากครับ
สองสาม หนึ่งสองสามสวยครับหนึ่งสองสาม
ทำแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับทำแบบเออแบบแบบจั่วไพ่ครับเออเนี่ยครับโอ้เนี่ยครับโอ้ เนี่ยครับอ๋อนะครับ เรามาเที่ยวแก่งคุดคูแล้วก็ขึ้นมาดูทะเลหมอกที่ภูทอกกันนะครับ
โอ้โห
สวยงามมากครับ โอ้โหใครไม่มาถือว่า ไม่พลาดครับ รอบหน้ามาได้ครับ เนี่ยครับ แก่งคุดคู
สอง
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ครับ สวยงามมากครับ โอ้โหนี่ครับ
หนึ่ง สอง
ครับสวยงามมากครับ
สอง
เที่ยวทะเลหมอกที่คุดคู ภูทอกครับ โอ้โหดูครับ เห็นขาวๆอย่างนี้คือทะเลหมอกนะครับ ครับ สวยงามครับ
หนึ่ง สอง
อือหือสวยครับ
หนึ่งสองสาม ขอเต็มตัวครับหนึ่งสองสาม ขอครึ่งตัวหนึ่ง สองสาม โอ้โหดี มาครับมาขอทีเดียว